ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ธัญญ่าอาร์สยาม คุณพ่ออาโล่และคุณยายแหม่มดารากร
อยู่นี่นะลูกยายแหม่มอยู่นี่
ให้พี่น้องอยู่นี่
ได้มีใครมั่งเนี่ย ใครมั่งเนี่ยมาหาหนูอ่ะ ใครมั่งมาหาหนูจำได้ไหม ฮัลโหลน้อย
ไห้บ่น่ะ
3 โล 5
ฮัลโหลเบิ้ง
วิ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 
วิ
ยิ้มบ่ลูกยิ้มบ่ลูก
นี่มินตาลาจู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใบนี้ครับ ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับหนูครับ
เขาเนี่ยแต่ลูกป้าเขากินอยู่เนี่ยกินแบบนี้แหละ แม่เอาใส่ลิ้น
มันยีดนมันยีเปลี่ยนอีกโมงนึงจะได้กินอีกนะ
เก่งเก่งลูกเก่งอ้าวทั้งนอนทั้งกินอ่ะโอ้ยเนาะพูดอ่ะ
นี่น่ารักอ่ะ
โอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก ป้าตัว